โอ้ยเต็มเลยเต็มเลย
ตกแล้วตกแล้วเจ็บมากเจ็บมากตัวเนี้ย
โอ้ยระเบิด
ก็ไม่เท่าไหร่ครับน้องๆสี่สามสี่สี่เอง
โอ้โห เป็นดอกเห็ดเลยตรงนั้นอะ
ปิดประตูแล้วมันอยู่ข้างในแล้ว
เฮ้ยมันไปชุบแล้วพี่ ระเบิด บอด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  เฮ้ยเจ็บแล้วเจ็บแล้วเจ็บ แล้ว นี่นี่ไม่ ไม่
โอ้ย โอ้ตายกู ตัวเดียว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 
บอด
โอ้โหเกือบแล้ว
สวย
เออ
เฮ้ยนี่ไง เครื่องร่อนเครื่องร่อนเครื่องร่อน
เฮ้ยนารถนารถ
หน้ารถตู้หน้ารถตู้
โอ้โห ดูดิ อะไรเนี่ย คน
ไปเปิดรถก่อน
บักกี้
โอเคน้องเข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย
เฮ้ย
สวยหมดหมดหมด
อืม
เฮ้ย <laughs> โดนไฟกูตายไอ้เหี้ยอ้าวแล้วกูโดนไฟตัวเองทำไมเนี่ย
เออ
อ๋อ
น็อก
มีรถ
โอเคดาเซียตี้เนี่ย
โอ้ยเต็มเลยเต็มเลย
ตกแล้วตกแล้วเจ็บมากเจ็บมากตรงเนี้ย
เยอะ อุ้ยแต่กูมีเปลี่ยนนะ
สวย ตายเลย
ให้กูเปิดป่ะ
นั่งถ่าเลย เออเอาไป
เฮ้ย เรื่องนี้กวาดปะ
ระเบิดด้วยระวัง ขึ้นเลยไหม
ตกตก สวยครับ
ไปรถมาสะพานรถมาสะพานรถมาไหม มันเหยียบแล้วเหยียบแล้ว
มาพี่ขึ้นมาช่วยหน่อย น็อกสองแล้ว
แป๊บแป๊บแป๊บกำลังวิ่งไปกำลังวิ่งไป
เบอร์สองระวังครับเบอร์สอง ตรงนั้นมีสองตัว
มากนะไม่มากนะ
ถึงเฮือนเลย
Watch out!
บ้านบ้านบ้าน ไม่ต้องอ้อมลงไปล่างวะ
ไปห้อม
ไม่งั้นโดนยิงแน่นอน
Watch out!
แม่นแม่นแม่นสองตัว น็อกน็อกน็อกเข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย
น็อกน็อกเข้าเลยเข้าเลย ใครปาระเบิด
โอ้อะไรเนี่ย
อ๋อ
Enemies ahead! Watch out!
น็อกหนึ่ง ยิงตูดอยู่ยิงตูดอยู่ยิงตูดยิงตูดนอนทำไมเพื่อน
Watch out!
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วแล้ว เนาะตายเลยตายเลย
ตุ๊บว่ะ ตุ๊บ
น้องหนึ่ง ถ้าถ้าพี่จะเอาก็บอกแล้วกัน เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรวะ โดนพี่เกือบน็อกแล้ว สองนัดเมื่อกี้ เอ เค ตรงตรงที่เดิมเลย
Marked a location.
ตรงต้นไม้เลย เอ่อซ้าย มือมีตัวพี่
Watch out!
น็อกหนึ่ง น็อกสอง
สี่ตีเลยนะพี่ ยังไม่มาหรอกเนาะ
ยังไงมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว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 
มาแล้วมาแล้วเดี๋ยวเราลอยมันผ่านมากันเนาะ
เว้ยระเบิด เดี๋ยว
ข้ามต้นไม้ข้ามต้นไม้ โอ้โหจริงอะไรไม่ได้ดู